ผมขอพูดถึงเรื่องการตื่นรู้นี้อีกครั้งหนึ่ง และจะพูดต่อไปอีกหลายๆครั้ง ก็เพราะว่าความ ตื่นรู้ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของมนุษย์ทุกคนในโลกยุคนี้ ในโลกยุค New Normal ในโลก Metaverse ซึ่งเรารู้ถูกอะไรถูกหลอก ล่อลวงจากมายา จากโลกวัตถุจากความ จากความเจริญทางเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ จนทำให้เราหลงลืม จิตวิญญาณที่แท้จริงของเรา แน่นอนมนุษย์ มนุษย์ทุกคนมนุษย์ทั้งโลก กำลัง วิ่งไล่ล่า ความสำเร็จ เงินทอง การครอบครอง หรือแม้แต่วัตถุทรัพย์สมบัติที่เราอยากจะได้มา เพื่อที่จะใช้ชีวิต อย่างอิ่มเอม มั่งคั่งร่ำรวยและมีความสุข ก็เป็นสิ่งที่จะต้อง เริ่มต้น จากการสร้างคุณค่าที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงการ โหยหาด้วยความขาดแคลน ไม่ใช่การดิ้นรนใช้ชีวิตเพื่อไล่ล่า สิ่งที่เราคิดว่ามีมันมีคุณค่าที่มันอยู่ ที่มันอยู่นอกตัวเรา จนลืมไปว่า สิ่งที่มันมีคุณค่าที่สุด ในชีวิตของของเรา มันอาจจะไม่ใช่เงินทองทรัพย์สมบัติ สิ่งที่เราไขว่คว้า สิ่งที่เรากระเสือกกระสน ดิ้นรนที่จะครอบครองมัน แต่มันกลับกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดที่ถูกเก็บรักษาไว้ ในก้นบึ้งหัวใจของเรา นั่นคือจิตวิญญาณ จิตวิญญาณที่ทำให้เราตื่นรู้ จิตวิญญาณที่ทำให้เรา รู้สึกถึงชีวิตที่มันเหนือกว่า ชีวิตที่มันทำให้เราสามารถแสวงหาและค้นพบ ความสุข หรือคุณค่าและความสำเร็จของชีวิตที่แท้จริง ซึ่งมันอาจจะ รองรับหรือแวดล้อมด้วยทรัพย์สมบัติเงินทอง แต่ถ้าเราไม่มีความสุข เราไม่มีการตื่นรู้อย่างแท้จริง เราก็จะเป็นเหยื่อ ของการใช้ชีวิต บนโลก วัตถุ ใช้ชีวิตด้วยความรู้สึก ของความคาดหวัง หรือการไล่ล่าคุณค่า ที่ในที่สุดเราอาจจะไม่รู้ว่า สิ่งที่เราปรารถนาและต้องการมาทั้งชีวิต หรือชั่วชีวิต มันอาจจะเป็นเพียงแค่การตอบสนองต่ออารมณ์ และความรู้สึก ที่มัน ทรงพลังและมีคุณค่า ผมอาจจะหมายถึงความเข้าใจชีวิต มันไม่ได้เป็นการตื่น เพียงแค่มีลมหายใจหรือลืมตาขึ้นมามองดูโลกและสรรพสิ่ง แต่ผมหมายถึง การใช้ชีวิต หรือการมีชีวิต ที่ตื่นขึ้นจากความคิด ตื่นขึ้นจากความเชื่อเก่าๆ ที่คร่ำครึ ที่มันล้าสมัย ตื่นจากความเข้าใจผิด ที่เราติดยึดอยู่กับคุณค่าของ ของคน จากการวัด จากการวัดผล ของความสำเร็จในโลกวัตถุ จนลืมไปว่าความสำเร็จ ความสำเร็จที่แท้จริง มันคือการได้ใช้ชีวิต อย่างอิ่มเอม อย่าง fulfill และมีความสุข มันคือการตระหนักรู้ของชีวิต ที่เราไม่เป็นทาสของ ของเงิน ของทาสทาสของเงินตรา ทาสของวัตถุ แล้วเป็นนายเหนือโชคชะตา เป็นผู้ลิขิตชะตาชีวิตของตัวเอง นี่แหละคือที่มาของคำว่าตื่นรู้ ที่ผู้คนในโลกกำลังตื่นตะลึง กับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ มันเป็นการตื่นรู้จากโลกเก่า มันเป็นการตื่นรู้เพื่อทำให้เราปลดปล่อยตัวเองออกจากความไม่รู้ มันเป็นการตื่นรู้เพื่อเราพบคุณค่า ของการใช้ชีวิตบนโลกนี้อย่างแท้จริง และการตื่นรู้จะทำให้เราทุกคน ค้นพบศักยภาพของ Supernatural มนุษย์พันธุ์ใหม่ ไม่ได้ตื่นรู้เพียงแค่มีลมหายใจ ไม่ได้ตื่นรู้เพียงแค่ลุกขึ้นมาใช้ชีวิตในวันๆ แต่ตื่นรู้เพื่อที่จะออกแบบดีไซน์ และเลือกที่จะ ลิขิตชะตาชีวิตของเราด้วยตัวเองอย่างแท้จริง